สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่างออฟนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตรถแห่เหมือนเดิมนะครับ ก็ถึงในแล้วนะครับก็นี้เป็น ขั้นตอนนะครับนี่ครับ ก็ ทำการสานด้านข้างนะครับ ก็สาน ปุ๊บปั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 ๊บนี่ครับ นี่ครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ทำได้แค่นี้ครับ ก็ทำประตูนะครับ อย่างประตูนะครับ 4 บานนะครับ ก็ทำการ สานเหล็กนะครับ ที่มุงหลังคานะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ได้ทีละอย่างสองอย่างนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นประตูทางขึ้นนะครับ ก็จะทำเป็น ประตูสไลด์นะครับ เหมือนรถบัสนะครับ เปิดออกมาสไลด์ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นประตูเปิดธรรมดา ช่องเอาเครื่องปั่นไฟเข้านะครับ ช่องนี้ ก็ยังไม่ได้ใส่กรยังไม่ได้ใส่บานพับอะไรนะครับ ก็ ทำโครงไว้เฉยๆนะครับ ก็ทำการ หาฉากดึงฉากตัวด้านบนนะครับ ก็ดึงไว้นะครับ ให้มันตรงกันนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ เชื่อมแข็งนะครับ ก็ กับ มองด้านข้างก็จะตรงกันเปียบเลยนะครับ ตรงกันหมดนะครับ ตอนนี้ก็ ลองเวที เหลือรอเวทีนะครับก็รอเหล็กมานะครับ เหล็กที่จะทำเวทีสไลด์ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้เหล็กหนากว่าเพื่อนนะครับ กว่า เหล็กพวกนี้นะครับ ก็จะใช้เหล็กหนา ทำเป็นเวทีสไลด์ออกมา ก็จะมีลูกล้อนะครับ นะครับ จะมีลูกล้อไว้ดึงสไลด์ตัวนี้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวเดียวกันกับที่เราจะเอามาทำตัวรับน้ำหนักนะครับ ตัวรับน้ำหนักของตู้หมุนนะครับ พอเวลาปิดเข้ามาก็จะตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับน้ำหนัก ครับ แล้วก็เวลาผลักเข้ามันจะผลักเข้าง่ายๆนะครับ
นี่คือว่ารีวิวทาง
ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ ก็ นะครับก็คันนี้ก็ จะขึ้นงานโป้แล้วนะครับ ก็ ใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ตู้ลำโพงหมุนเหมือนกันนะครับ ก็เหลือ ตัวช่องเวทีนะครับ เหมือนกัน ตอนนี้ลำโพงหมุนได้แล้วนะครับ
รีวิวปะ
หมุนได้วะหมุนได้วะ
หืม
หมุนลองดู นี่ครับ นี่ก็ตู้ลำโพงหมุนได้แล้วครับ ก็เหลือ จับชุดด้านบนนะครับ ชุดตัวหมุนด้านบนก็จะใช้เป็น ดุมรถนะครับ ดุมล้อรถนะครับ ตัวด้านล่างจะเป็น เอวสวิงของรถแมคโครนะครับ ทุกคันก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ โดยช่างจอดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ประตูเปิดแบบ สไลด์เหมือนรถบัสนะครับ ก็ทางขึ้นอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้ เดี๋ยวพาไปชมอีกคันนะครับคันนี้ก็จะส่งงานได้นะครับ แขวง4สกลนครนะครับ เป็นรถแห่สายด่วนแขวงการทางนะครับ นี่ก็ เป็นประตูสไลด์นะครับ ประตูสไลด์เหมือนรถบัสนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมืดๆหน่อยครับ ก็มีเวลาช่วงค่ำครับ เวลาเลิกงานนะครับ นี่ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวมีเวลาว่างจะมารีวิวคันนี้ให้ดูครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แขวง4สกลนครนะครับ เป็นรถแห่ประชาสัมพันธ์นะครับ ของ แขวงการทางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูก โค้งปิ้งงูนะครับ เราไม่เห็นแล้ว นี่ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ กับ ช่องของผมนะครับ โอเคครับผม